สวัสดีครับทุกคนเช้าอันแสนง่วงนอนนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปขับ Grab นะครับก่อนที่จะเริ่มงานประจำเนาะ โอเคก่อนหน้านั้นนะครับผมทากันแดดก่อนสักครู่ครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผมโอเคครับผม อืมจากรูปทรงแล้วยังไม่เสร็จเนาะโอเคยังขาดอะไรอยู่ นี่ ยังขาดเสื้อ ใส่ไป โอเค เมื่อแต่งตัวเสร็จครับผมก็เปิดระบบเลยไปกัน ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมขับมา Grab มาประมาณสักยี่สิบนาทีได้เนาะหลังจากที่ผมนะครับแต่งตัวแล้วก็ออกมาจากบ้านนะ บอกเลยครับว่าตอนเช้าออเดอร์แบบไม่มีจริงๆนะ ก็ตอนนี้เราอีกประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงเนาะก่อนที่จะเข้างานแล้วก็มารอลุ้นกันครับว่าผมจะได้สักกี่บาทกันเชียวร้อยหนึ่งถึงหรือเปล่า รอลุ้นกันครับ ทุกคนครับหลังจากที่เราอ่าขี่รถเวียนหาออเดอร์เนาะแล้วเราก็ได้ออเดอร์แรกครับผมและออเดอร์นี้คือออเดอร์แรกของวันนะครับคือคู่แรกของวันนะ ได้ห้าสิบห้าบาทครับผมโอเคงั้นก็ไปส่งกันเลยครับ ทุกคนครับเห็นไหม แดดโคตรแรงเลย โอเคเห็นเนาะตอนนี้นะครับผมมารับออเดอร์ร้านที่สองเลยนะผมคือร้านสิริพรหมูทอดนะครับใครที่แบบว่าอยู่ละแวกนี้คงได้กินประจำเนาะ โอเคงั้นก็ไปรอรับออเดอร์เลยครับ แล้วเราก็ได้ออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจากที่รออยู่ประมาณอ่าเกือบยี่สิบนาทีนะครับผมเพราะคิวเยอะมากๆนะครับผมโอเคงั้นก็ไปส่งเลยครับ ทุกคนครับและอ่าผมมาส่งจุดที่สองเนาะนู่น ชั้นห้า กลับไปแล้วครับผม อืม ชั้นห้านะครับชั้นห้าชั้นห้า ชั้นห้าฝั่งไหนจะเปิดไม่รู้ครับซ้ายหรือขวา ดูเหมือนว่านะครับถ้าผมส่งออเดอร์นี้เสร็จก็น่าจะต้องปิดแอปแล้วก็ไปทำงานประจำแล้วเนาะ วันนี้น่าจะได้แค่ห้าสิบห้าบาทนะครับผมโอเคเราอัปเดตต่อไปครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็คือใกล้จะแปดครึ่งแล้วเนาะ <laughs> โอเคถ้าวันนี้นะครับผมได้แค่ห้าสิบเจ็ดบาทได้แค่สองออเดอร์เท่านั้นแหละครับหลังจากที่ตื่นเช้าใช่ไหมแล้วก็จนเริ่มทำงานประจำแปดครึ่งได้แค่สองออเดอร์นะครับผมได้ห้าสิบเจ็ดบาท โอเคสำหรับ อี พี นี้ครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Superboth ด้วยครับผมสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายครับ